สวัสดีครับ อยู่กับผม Mr.Plantz และนี่คือเกม จี ที เอ ไอ วี นี่ก็จะมากวนอะไรเนี่ย เฮ้ย ไม่ โอเค ต่อฮะ แหลกช่างมัน ฮ่า เรามาถึง อ่า อือฮะ อืม อือหือ นี่คือร้านขายอะไรไม่รู้สักอย่างอะ อ่า มีการจ่ายตังค์ด้วย เราไม่มีอะไรเลยฮะ ตังค์ เราจะทำไงดีอ่ะ เราขอตังค์ชาว เราไม่มีตังค์เลยอ่ะ เราจะทำไงดีล่ะ อ่า เรามาหา เอ่อ พี่ครับ มีตังค์สัก ยี่สิบบาทไหมครับ อะไรเนี่ย เออ พี่มีตังค์บ่ โอ้ย โทษทีครับ ไปแล้วครับ โอ้ โทษทีครับ โทษที เออ โอ้ย มาชนผมทำไมอ่ะ ผมผิดอะไร โอ้ shit shit ไปแล้ว shit อะไร อ่า มาแล้วจ้า อืม ขอตังค์หน่อยอ่ะ แค่นี้ก็ไม่ให้ตังค์สักยี่สิบบาท นี่สิบบาทเนี่ยฮะ ยี่สิบบาทเนี่ย เออ ยี่สิบบาทก็ไม่ให้ ยี่สิบบาทก็ไม่รู้จักให้ เราปล้นรถก็ได้
Come on, you know the drill, hard man. Get out of there.
อะไรเรา เออ กูรีบไปทำงาน ไปแล้ว โอ้ย เออ อือ เดี๋ยวขอปิดเสียงเพลงก่อนนะ เพราะว่ามันโดนลิขสิทธิ์บ่อย โอเค มาต่อเลย อืม มา อุ้ย สองดาว นี่ ปัดออก ฮะ ฮะ ทางว่างฮะ เอื้อ นี่ไงชนนะ กวาดฟุตบาท โอ้ เราจะไม่ยอม เราไม่ยอม ไปแล้ว อยู่ว่าใด นี่ ชนแม่งให้หมด เฮ้ย ลงจากรถก็ได้วะ ไอ้ตำรวจหัวคุ ไอ้นี่ตั้งทำลายฮะ เออ อย่ายิงผม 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 ผมไม่มาตีตังค์ ผมว่ามีตังค์นะฮะ ผมว่ามีตังค์ เฮีย ไปแล้ว วง ไปเมืองต่อไปกันเถอะ อ่า ไปแล้ว เย่ นี่ อืม นี่ โอ้ ชนแหลกเลยกู ฮะ นี่ โอ้ย เอาดีๆ เอาดีๆ อ่ะ ไปแล้ว อ่า แล้วไม่มีอะไรทำอ่ะ โอ้โห อืม ภาคแซนแอนเดียนะ เวลาเปิดประตูทีต้อง เอ่อ อะไรอะ เปิดประตูทีต้องไอ้นั่นนะ ดึงไม่ได้ แต่ภาคเนี้ยทุบกระจกได้เลย ฮะ บังอาจมาชนข้าเหรอ ออกไปเลย
Out of the car.
ไปแล้ว บ่อยู่แล้ว อยู่บ่ได้ เอว ไปแล้วจ้า โอ้โห กระเด็นเลย โอ้ย
Shit.
อ่า แล้ว
Fool, stay out of the way.
นี่ชนเลย มาแล้ว อ่า เสียงการขับรถนะ อืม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  Holy shit เลย อืม ไปไปก็ได้มา อืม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  เฮ้ย ตำรวจเมืองนี้เป็นอะไรไม่รู้ ต่อย ต่อยนิดนึงแม่งติดดาว ไปแล้ว ใช่ ต้องกวาดฟุตบาทนะ ไม่มีอะไรทำ กวาดฟุตบาท มากวาดฟุตบาทละ อุ้ยพยาบาลหวัดดี เฮ้ยที่เหินหรือเปล่าน้องไม่ใช่นะ โอ้ยดิฟดิฟอือหือดิฟจนเครื่องพัง ฮะ โตเกียวดิฟ โตเกียวดิฟฮะโอ้ ดิฟแม้กระทั่งตรงนี้นะ กวาดฟุตบาทได้ก็จะดี นี่ดิฟ แล้วโตเกียวดิฟ เอื้อ เราอยู่เมืองไหนก็ไม่รู้นะ แหม แหมนี่ฮะ เอ้ย โอ้ไม่ได้แดกหรอก
Open your eyes!
นี่ฮะโอ้โหประตูก็หักไปแล้วหนึ่ง เฮ้ย แล้ว อยู่บ่ได้เอ้ยอืม ต้องไปตรงนี้ใช่ไหม โอเคไปไปหาโรมันกันมันมีอะไรบ้าง อืมอืม อืมอืม มีเอีย ลงดีกว่า
You're so out of your fucking league.
ต่อยอะมาเปล่ามวยกระชับมิตรมา เออ ตายเอื้อ
That motherfucker's either crazy or stupid.
ตายเลย ไปโผล่ไหนเนี่ย Medical Center อืม ป่ะบุกบุกโรงพยาบาล ได้ปะเนี่ย โอเค เราจะไปซื้อ เราจะไปกินฮอทดอกกันนะ อืม สวัสดีครับ คนขายอ่ะ เนี่ยกินเบอร์เกอร์
Can I have that one, please?
อืม
There you go. Thank you.
อืม
I just got a suspicious face, that's all. Tell me when...
เอ้ย
Would it hurt to apologize? It was you or me, I guess. I gotta go! Business meeting!
ไปไหนกูไปก่อน <laughs> โดรถ ตำรวจก็ไม่รู้ด้วย ตำรวจซื่อบื้อนะภาคนี้ เราไปกันเถอะนะอืม อืม อืม โอเค ไปต่อนะ ไม่เป็นไร ไม่ใช่รถกู <laughs> ไปกันเถอะ โย โย เออ แท็กซี่ อืม แท็กซี่ไปหนึ่ง ไปแล้ว นี่ ไม่มีอะไรทำ ตำรวจ โอ้ เกือบชนตำรวจแล้ว โอ้โห ขับรถได้ยังไง ไปแล้ว กวาดฟุตบาทด้วย นั่น แหละ
I don't have time to apologize for my drive.
ขยะสังคม ต้องตาย
Ah, like we don't get enough fucking noise around here?
เอ้ยเงิน เก็บเงินก่อน โอ้โห ได้เท่าไหร่ สามสิบเก้าบาท ขอเงินหน่อย ขอเงินหน่อยสิ
No one's dead.
โอ้โห รถคว่ำเลย อืม ขอเงินหน่อย
What is this shit? My car!
ฮะ
I'm gonna beat your ass. You don't fuck with the Greeks!
เออ นี่ นี่ อืมอืมอืม นี่ มาเออมวยก็เอา มวยก็ชอบมิด มวย อืมอืมอืม
Take knuckle forward.
ตำรวจเสือก เสือกอะตำรวจ
Lie down!
I don't want this to get really ugly.
โอเคได้ตังค์ละดี โดนรถหน่อยครับ
Forgive me, my friend.
Get off! You hear me? Get off!
ไปแล้วจ้า อยู่ทำไรจ้า แล้วบ๊ายบาย Is your call
Come on, big guy. I...
อะไรไม่รู้ เล่นเล่นไปก่อน
Niko, you're driving us to a hardware store on Dillon Street.
ไปเถอะ ที่ไหนอะ ไปเลย
Doing some home improvements, Roman. You're going to build this mansion you tell me about?
<laughs> Oh, funny guy. We're going to get money. In America, you need money to do anything.
โอ้ยระวัง ระวัง
You're taking me to a backroom game where I'll win all the dollars we need to really see this town. Nightclubs, women, titties!
You can play, right? Ti si dobar u ovoj igri?
<laughs> I am the best.
โอ้ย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 ระวัง
I kick all the asses that play me.
ระวัง
They call me the janitor.
Because you can't pay your debts and they make you mop the floor? Neverovatno.
Funny. No, I'm the janitor because I always clean up.
ไปเลยโย
I always win. Get it?
Čistač, naravno. I seriously hope your cards are better than your nicknames.
Only problem is I'm playing with some money I meant to give to these Albanian scumbags. Here's hoping they don't show up, eh? <laughs> Niko, wait for me here while I go.
เวิร์นย่อง นี่การเบิร์นยาง เย็ดเค ไป ไปแล้ว อะไรอะ อะไรอะเมื่อกี้ อ่า
It's so quiet out here, Roman. You winning? Molinte Red Sida.
Don't worry, I'm getting so many bullets it's like I'm an A K. Miss Maku.
Here are the loan sharks, of course.
That is gas. The fat Roman must be in here.
Cousin, two guys are going in the store. I think they are the loan sharks you speak of.
Shit, I'm down.
You better get out of there.
All right, all right, I'm coming.
โอเคมาละ
Shit, Niko, it's them. They must have been told I was here.
ต่อไป ไม่เอา
Get our money, Bellic!
Please don't hurt the men after us, cousin. They hate me enough as it is.
ไปกันเลย
Get us back to the depot, quick!
ไปรีบไปรีบไป
All right, cousin, I'll lose them. Sada nije tako teško.
Just like the old days, eh?
In the old days, we were dodging bombs, not loan sharks.
Just drive. Leave the funny comments to me.
จะเอาไป ไม่เอา ไม่แกล้งน้อง
Hey! Oh, they stopped following us. Clearly they are too scared of what I could do to them.
โอเค
We're here. Oh, you like your phone? Maybe one day you get a premium quality one like mine. Then you will have really made it.
I can only wish.
See you later, cousin.
แป๊บนึง ขอตั้งอะไรนิดนึง audio subtitle ได้เปิดอย่างเนี้ย ซับไตเติลอันเนี้ยโอเค ขอจบตรงนี้แล้วกัน โอ้สำหรับวันนี้ นิโกเบลิก ขอลาไปก่อนนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย